สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีในช่วงของการมาไลฟ์สดกับผม ดรชาลอ นะครับ The Chatter by ดรชาลอนะครับสนาม กฎหมายคุยกฎหมายกับผมดรชาลอ โทษที ตอนนี้ มะขามแช่อิ่มก็เข้าโครงการคนละครึ่งเรียบร้อยแล้ว สมัครไปเรียบร้อยวันนี้ถ่าย location ถ่าย อะไรเรียบร้อยแล้วครับก็ ไร้เม็ดนะครับ กิโลละสองร้อยถ้าเข้าโครงการละครึ่งนะครับท่านก็จ่ายเพียงร้อยเดียวรัฐช่วยหนึ่งร้อยบาท มีเม็ด กิโลละร้อยห้าสิบนะท่านก็จ่ายเพียงเจ็ดสิบห้าบาทรัฐช่วยเจ็ดสิบห้าบาท นะครับวันนี้ก็ ดำเนินการตาม โครงการคนละครึ่ง ไปเรียบร้อยแล้วครับเหลือสองวันนี่เขาจะอนุมัติมา พออนุมัติปั๊บเนี่ยท่านที่ จะซื้อก็ ของดีอร่อย นะครับรัฐช่วยเหลือครึ่งหนึ่งท่านจ่ายเพียงครึ่งเดียวนะก็ให้ติดตามดูนะ วันนี้มาที่เรื่องประเด็นที่น่าสนใจท่านผู้ฟังนะครับวันนี้ ก็เกริ่นนำนิดหนึ่งว่า ก็ นะครับร่วมไปแสดงความคิดเห็น นะเรื่องของกรณีที่ เกี่ยวกับเรื่องของ สภาพความร้ายแรงหรือความไม่เป็นกลาง อันมีผลกระทบต่อเรื่องของการที่จะ ไปพิจารณาทางปกครอง นะ แล้วก็นำไปสู่เรื่องของการจัดทำคำสั่งทางปกครองนั้น นะมันจะชอบ หรือไม่ถ้ามีเรื่องของ สภาพความร้ายแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพร้ายแรงตามมาตราสิบสาม หรือสภาพร้ายแรงตามมาตราสิบหกของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก็แล้วแต่การที่จะเข้าเงื่อนไขทางกายภาพสภาพร้ายแรงทางกายภาพหรือสภาพร้ายแรงที่เป็นลักษณะเป็นเรื่องของ ภายในอินเทนจิตใจหรือเรื่องของอคติทั้งหลาย นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เรื่องของ อยู่ที่สภาพร้ายแรงของเจ้าที่นั้น นะครับจะอยู่ที่มาตราสิบสามหรือมาตราสิบหก มาตราสิบสามนี่จะชัดเจนนะครับในสภาพเรื่องของกายภาพภายนอกนะมันชัดเจนนะครับถ้าเป็นเรื่องของบุตร นะครับผู้มีส่วนได้ผู้มีเป็นบุตรนะครับผู้ ที่เคยมีอะไรไม่มีอำนาจหรือไม่มีอะไร อันนี้ชัดเจนนะครับ แต่ทีนี้มาตราสิบหกท่านผู้ฟังครับมันน่าสนใจมาตราสิบหกเป็นเรื่องของ ความไม่เป็นกลางสภาพร้ายแรงที่เกิดขึ้นอยู่ภายในจิตใจอคติ หรือเคยพิจารณามาครั้งหนึ่งแล้วเคยพิจารณาในลักษณะที่เป็นคุณ นะแล้วจะมาพิจารณาในลักษณะที่ มาย้อนมาอีกทีนั้นถามว่ามันจะเป็นธรรมก่อทางด้านของผู้ที่รับคำสั่งทางปกครองหรือไม่หรือมีการพิจารณาทางปกครองหรือไม่อันนี้เป็นประเด็นที่เอาวันนี้ไปให้ความคิดเห็นมา ก็ มีกตร คือวนเป็นประธานนะฮะสวัสดีครับท่านทิงด้วยนะครับวันนี้กตรเป็นประธาน เชิญกมคกมคก็แทงให้ทางด้านของคพนั้นเป็น ผู้ดำเนินการ แล้วก็มีทะเบียนพลแล้วก็สกพ ไฮไลท์สำคัญมากเรื่องนี้ผมผมก็ ค่อนข้างที่จะแสดงความคิดเห็นคือ เป็นตัวเด่นเลย <laughs> ผม ผมสงสารผู้บังคับบัญชาผมเวลาไปประชุมร่วมกับผมแล้วก็นั่งตามนั่งตามตานั่งนั่งทำตาปริบๆตามผมไปแต่ไม่เป็นไรนะครับเป็นเรื่องขององค์ความรู้ที่เป็นกฎหมายปกครองก็ต้องยอมรับความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเช่นเดียวกัน เรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้ท่านผู้ฟังครับว่า ในกรณีเรื่องของถ้า ผู้บริหารระดับรองผบเนี่ยถูกกล่าวหา นะครับถูก มีคำสั่งวินัยร้ายแรง นะฮะ ทีนี้ปัญหาคือคนที่จะเป็นประธานได้ต้องระดับเดียวกันหรือสูงกว่า ดังนั้นเมื่อผู้ผู้ถูกกล่าวหา นะฮะที่ตั้งกรรมการวินัยเป็นระดับรอง นะครับรองผบแล้วเนี่ย ประธานเนี่ยฮะท่านผู้ฟังก็ต้องต้องเป็นระดับรองผบขึ้นไป และรองผบจะมีกี่คนครับมันก็มีรองผบอยู่ประมาณสี่ห้า ห้าตำแหน่ง ห้าตำแหน่งกับตำแหน่งของที่ปรึกษาซึ่งเทียบเคียงและก็จเรตำรวจ ดังนั้นมีอยู่ไม่มีตัวละครที่จะเข้ามาบทบาทเป็นหัวหน้า สอบสวนวินัยเนี่ยมีไม่กี่คนทีนี้มันมีเรื่องของปัญหา ความที่เคยขัดแย้งกันมันมีอยู่นะท่านผู้ฟังทีนี้การที่จะมาเป็นประธานเปลี่ยนตัวประธาน มันก็มีผลต้องพิจารณาตามมาตราสิบสามและมาตราสิบหก นะ แต่ทีนี้ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าการที่จะพิจารณาตามมาตราสิบหกซึ่งเป็นเรื่องของ ที่อยู่ภายในนั้นมันค่อนข้างที่จะละเอียดซับซ้อน ก็เลยมีการนำเรื่องของข้อหารือของกฤษฎีกาเรื่องเสร็จ นะครับเข้ามาด้วย นำเรื่องของพรบวิธีปฏิบัติการทางปกครองมาด้วย นำเรื่องของคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดมาเทียบเคียงด้วยเพราะเรื่องนี้ถ้าเราเดินทางผิด ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าการฟ้องเพิกถอนคำสั่ง การเรียกเรียกร้องการคัดค้านก็จะเกิดขึ้นมาก็จะมีผลกระทบ นะต่อเรื่องของการถูกฟ้องร้องดำเนินคดีได้แต่เรื่องนี้ก็ นะ กำหนดทิศทางไปเรียบร้อยแล้วคือจริงๆไม่อยากคุยลึกเพราะมันกระทบ ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่บทบาทหน้าที่ของผมก็คือว่าผมไปให้ความเห็นทางกฎหมายปกครอง นะฮะ ก็ ประเด็นที่สำคัญก็คือเรื่องของคำสั่ง นะฮะหลังจากที่ ท่านผบ.ท่านหนึ่งนะฮะถูก ดำเนินคดีอาญาถูกกล่าวหาดำเนินคดีอาญาเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์น่าจะรู้ดีนะฮะท่านท่านใด นะฮะก็ปรากฏว่ามีทั้งคำสั่ง สำรองราชการ นะคำสั่งสำรองราชการคำสั่งวินัยร้ายแรงอีก นะและมันก็มีการร้องทุกข์ นะครับตามมาอีกมันมีหลายเรื่องเข้ามาพันกันทั้งนั้นตัวละครที่จะต้องไปพิจารณาก็มีอยู่ไม่กี่คน นะครับในตำแหน่งรองผบ.ในตำแหน่ง โจรตำรวจ มีไม่กี่คนดังนั้น มันก็จะเอาท่านนี้มาก็ติดปัญหาเรื่องของสภาพความไม่เป็นกลาง นะจะเอาท่านนี้มาก็เคยมีปัญหาเรื่องของการฟ้องร้องจะเอาท่านนี้ก็เคยมีปัญหาเรื่องของการพิจารณา นะ ดังนั้นก็เลยเป็นประเด็นที่ เป็นประเด็นที่
เหนื่อยมากมาก
พ่อจัดรายการอยู่โลก พ่อแช่น้ำในตู้เย็นหนูไปกินได้เลยนะ
นับอะไร
น้ำที่หนูซื้อมาน่ะ
นับโ
เออป่ะ แล้วก็ปิดประตูให้พ่อด้วยพ่อจัดรายการอยู่เป็นธรรมดา <laughs> ผมบอกแล้วผมจัดรายการอะไรเงี้ยแล้วเป็นธรรมดา อ่ะมาต่อเรื่องของ เอ่อก็ให้ความเห็นไปว่า เรามีมาตรา สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ของพรบวิธีปฏิบัติราชการปกครองที่ให้เรานั้นสามารถที่จะดำเนินการ นะครับ ท่านใดที่มีประมวลหรือติดตามดูประมวลพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองย้อนหลังท่านดูได้เลยนะฮะดูมาตรา สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ให้ดีเพราะนี่เป็นเรื่องของการที่เปิดช่องทางให้ทางด้านของหน่วยงานนั้น จะต้องพิจารณาถึงแม้ว่าตัว เจ้าหน้าที่นั้นจะมีสภาพร้ายแรง ก็ตาม นะ ต้องดำเนินการเพราะคำสั่งทางปกครองนั้นมันมีระยะเวลาในการจัดทำคำสั่ง คุณลูกครับเงียบๆหน่อยครับถ้านั่งฟังคุณพ่อ บรรยายกฎหมายหนูต้องเงียบๆเข้าใจไหมครับ
ผมกินน้ำโค้ก
เออกินน้ำหน่อย คุยกับ เอ่อ ลูกสมุนอยู่ <laughs> นะ
จริงเลย
อ่ะต่อ ถึงถึงแม้บาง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 หน่วยว่าโอ้มันตันนะมันตันแต่แต่ถ้าคิดพิจารณาให้ดีสิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเป็นทางออกที่ดีแล้วก็ให้หน่วยงานนั้นต้องดำเนินการ คำสั่งไม่เห็นออกสักทีรอก่อนเพราะตอนนี้นะครับต้องรอ นะฮะปวดหัวมาก <laughs> ผมคุยนอกรอบแล้ว ทะเบียนพลบอกว่าตอนนี้ <laughs> เท้ากายนะครับน้องปราดหยิบป้ายคนละครึ่งให้พ่อหน่อยครับ
อะไรเหรอ
อันนั้นนะครับนะครับ ก็น่าจะเร็วๆนี้นะครับ ต้น ก็ประมาณต้นเดือนหน้าปลายเดือนนี้ต้นเดือนหน้าออกแน่นอนเพราะว่ามันจะมีผลต่อเรื่องของการที่จะต้อง เอ่อ เอ่อถ้าบริหาร บริหารสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยโอเคครับได้มาแล้วป้ายคนละครึ่งนะฮะ อีกสองวันท่านได้ซื้อมะขามแช่อิ่มผมเนี่ย ท่านจ่ายเพียงครึ่งเดียว รัฐช่วยผมช่วยครึ่งหนึ่งนะไร้เม็ดมะขามแช่อิ่มไร้เม็ดนี่นะครับกิโลละสองร้อยท่านจ่ายเพียงร้อยเดียว
ห้าร้อยบาท
รัฐ ช่วยหนึ่งร้อยบาท มะขามแช่อิ่มมีเม็ด นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทท่านจ่ายเพียงเจ็ดสิบห้าบาท รัฐช่วยเจ็ดสิบห้าบาทสั่งได้เลย
ว้าว
นะฮะ สั่งได้เลยนะฮะ โอ้โหมีพี่เลี้ยงอีกอ่ะเอาเรื่องต่อไปส่วน
หนูขอฟังเลย
คือมันพูดมากไม่ได้เพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่จะต้องมาพิจารณากันแต่ว่าความเห็นเราเรา ในฐานะ ของตัวแทนของฝ่ายกฎหมายของตรเนี่ยคดีปกครองแล้วเขาค่อนข้างที่จะฟังเรา แล้วเรากำหนดช่องทางออกแล้วว่าเออสามารถดำเนินการตามตัวนี้ได้ไม่มีปัญหาก็ ทุกคนถึงกับโล่งอก
พ่อ พ่อ
<laughs> เป่าปาก
พ่อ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 จัดรายการเสร็จพ่ออาบน้ำ เสร็จแล้วพ่อเปิดการ์ตูนแล้วก็ลงไปกินข้าวได้เลยนะ
ครับ ลูกชายสั่งถ้าคุณพ่อจัดรายการเสร็จแล้วคุณพ่อก็เปิดการ์ตูนให้หนูดูแล้วคุณพ่อก็ลงไป ทานเบียร์ได้เลยใช่ไหม <laughs> อนุญาตที่ขนาดนี้แหละอ้าวผ่านเรื่องไปเรื่องนี้คือคุยมากไม่ได้เหตุผลเพราะว่า มันกระเทือนมันกระทบเพราะเรื่องนี้มันอยู่ในแค่กระบวนการพิจารณาแต่ต้องติดตามดูนะครับทางออกที่ผมเสนอให้ไปแล้วและก็วนเองก็โอเคนะครับวนเห็นด้วยนะครับวนเห็นด้วยที่จะมีเรื่องของการที่จะเดินทางตามที่กฎหมายปกครอง นะฮะดร.ชาแนะนำไป กลายเป็นพระเอก นะ เป็นพระเอกในงานเลย
นี่
<laughs> นะพอประชุมเสร็จผู้ใหญ่ก็บอกว่าจะย้ายไปไหน จะไปไหนเขาไม่ให้ไปหรอกไม่ต้องทำเรื่องหรอกเออ เราแค่อยู่ที่เดิมนะครับอ่ะเรื่องต่อไปท่านผู้ฟังครับมาที่ หลังจากที่ผมเสนอไปเรื่องของการ ตั้งกรรมการวินัย ไม่ร้ายแรงแปดปีถึง ได้มีคำมีผล ออกมา ก็เป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับปรากฏว่าทำคลิปไปแล้วต้องลบคลิปด่วน <laughs> นะเพราะผู้ใหญ่ไม่สบายใจ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความผิดพลาดของหน่วยงานที่ ค่อนข้างที่จะ เห็นได้ชัดเลยว่าหน่วยงานนั้น คำสั่งไม่ร้ายแรงวินัยไม่ร้ายแรงนะฮะ แปดปีถึงจะมี ถึงจะมีคำสั่งออกมาถึงจะมีมติมีผลออกมา และไอ้ที่แปดปีเนี่ยก็กระทบสิทธิ์ของเขาถ้าเป็นวินัยร้ายแรงนี่ไม่ว่าเลยวินัยร้ายแรงอาจจะต้องรอนู่นรอนี่แต่วินัยไม่ร้ายแรงสามารถที่จะดำเนินการได้เลยแต่หน่วยไม่ยอมทำปล่อยให้แปดปีคาราคาซัง แล้วพอเขา นะฮะ พอมีมติออกมานะครับก็ไม่คืนสิทธิ์ ไม่เยียวยาอีก ทั้งที่ใช้อำนาจโดย ไม่เป็นไปตามหลักของกฎหมายปกครองเลย ผมเชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะไม่จบเพราะถ้า ยังยืนยัน
ว่าเป็นผีกระสือไง
อ่า
แต่ผีไม่มีจริงหนูก็เลยบอกเขา
อือฮึว่า
แต่เขาก็บอกว่าผีไม่มีจริงนะ
ผีไม่มีจริงเหรอ
ใช่
อืม
พี่พี่พี่คนนั้นบอกว่าเป็นผี
สวัสดีก่อนครับ อ๋อเอาโอเคแล้วเดี๋ยวคุณพ่อจัดรายการเสร็จอีกของคุณพ่ออีกสองเรื่องแล้วก็ นะหนูไปนั่งนั่งนั่งฟังพ่อ
ทุกคนครับ
อ่ะ
พี่พี่เขาบอกว่าเป็นผีกระสือ
<laughs> โอเคอ้าวหนูนั่งฟังพ่อเป็นนักเรียนที่ดีนั่งฟังอาจารย์บรรยายกฎหมายอ่ะนั่งนั่งข้างล่างเลยโอเคนะอ่ะเรื่องต่อไปท่านผู้ฟังครับมันเป็นเรื่องของกรณีที่ เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการพิจารณาทางปกครอง นะครับกรณีเรื่องของ ตัวกรรมการ คือกรรมการในการสอบสวนวินัยทั้งหลายนะครับ นะคำสั่งเมนหลักจะอยู่ที่ตัวกรรมการในการโต้แย้งเรื่องของสภาพความไม่เป็นกลาง ดังนั้นเมื่อเมื่อหน่วยเนี่ยฮะท่านผู้ฟัง เมื่อหน่วยตั้งกรรมการแล้วตั้งทั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงตั้งทั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง นะฮะสมการชุดนี้นะครับห้าม ห้ามอยู่ นะห้ามเป็น เอ่อเมื่ออยู่สืบแล้วก็อยู่สืบยาเอาชุดสืบเนี่ยนะกรรมการสืบมายุ่งเกี่ยวกับกรรมการสอบไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องของปัญหาความสภาพร้ายแรงทันทีเลย นะฮะเพราะคนที่สืบมีข้อมูลชัดเจนนะครับว่า
อันนี้ใครมา
เอาข้อ อันนี้เราสมัครคนละครึ่งไงครับ นะ มีผลต่อเรื่องของอ การพิจารณาทางปกครอง และคนที่เป็นกรรมการ ในการพิจารณาทางปกครองแล้วไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมเป็น กรรมการในการ พิจารณา กลั่นกรองอีกคือ ต้องแยกคนให้ออกต้องแยก
เขาซื้อ
ถ้าทำงานนี้แล้วก็อย่ามายุ่งกับชุดขั้นตอนอื่น
เข็น
เพราะมันจะมีสภาพเรื่องของความไม่เป็นกลาง นี่คือหลักของกฎหมายปกครองนะครับเรื่องของการที่พิจารณาทางปกครองนั้นศาล
ขาย
ศาลมองเรื่องของสภาพความไม่เป็นกลางเนี่ยเป็นสิ่งที่ร้ายแรงมาก
หา เขาเดิน ฟ้า
เพราะท่านมองว่า
เขา ซื้อ
ฝ่ายปกครองนั้นเป็นเสมือนกึ่งตุลาการ
ข้าว ขายข้าว
ในการให้ความเป็นธรรม
เขา
ดังนั้นถ้า
กินข้าวเขาขายข้าว
เบาๆเบาๆดังนั้นนี่ถ้ามีสภาพร้ายแรงกับตัวบุคคลปั๊บเจ้าหน้าที่ปั๊บนะฮะมีสิทธิ์ถูกเพิกถอนคำสั่ง
เดินไป
แพ้เทคนิคพอแพ้เทคนิคเป็นไงครับ
เขา
ผู้ที่กระทำผิดวินัยนะฮะทำผิดจริง
เขา
ก็จะ
ข้าว
เออไงฮะได้รับอานิสงส์ในการที่จะ ชนะคดีโดยแพ้ทางเทคนิคอันนี้อันตรายนะระวังให้ดี หลังจากที่ประเด็นเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการที่ทำไมถึงแพ้คดี
แบบนี้เลย
คุยจะไม่คุยไม่ยาวโอเคครับคนละครึ่งครับ
คนละครึ่ง
ครับคนละครึ่งเดี๋ยวเราไปตั้งหน้าร้านเราไงลูกเวลาเขาซื้อของ
คนละครึ่งแบบนี้
ครับ
แบบนี้เขาจะได้ซื้อ
ครับเขาจะจ่ายเพียงครึ่งเดียวไงซื้อมะขามนะฮะสวัสดีคุณแจ็คด้วยครับแจ็คนะฮะเป็นไงคืนนี้ขึ้นสารวัตรได้ไหม
ใจ
ให้กำลังใจนะหรือว่าขึ้นแล้ว เอามา
คือแล้ว
ใครขึ้นสารวัตร
ใครอ่ะพ่อ
พ่อพ่อขึ้นตั้งปีที่แล้ว <laughs> ปีนี้ไม่
หนูอ่ะ
หนูเป็นลูกใครอ่ะอ่ะหนูไปนั่งนั่งนั่งนั่นหน่อยปะเดี๋ยวพ่อดำเนินการ
จะนั่งตรงนี้
พ่ออีกสองเรื่องอ่ะ
ดูดิ
เห็นไหมเป็นซะอย่างนี้ฮะ อ่ะเรื่องต่อไปพรุ่งนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะท่านผู้ฟังนะครับที่เรื่องเราจะต้องติดตามเพราะเรื่องของการที่หลังจากมีเรื่องของม็อบเยาวชน นะครับที่เดินหน้าในการที่จะ เอ่อเอาความจริง
ปาดมาค่ะ
เข้ามาตีแผ่ เลยทำให้บางท่านนั้นเกิดความไม่สบายใจ
อีแผ่คืออะไรกันเนี่ย
นะพอไม่สบายใจปั๊บนำไปสู่เรื่องของการที่จะทำยังไง
อีแผ่คืออะไร
นะครับเพื่อให้เกิดการ
อะไร
ปิดปาก
คิดว่า
<laughs> ปิดปาก ใช้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองปิดปากนะฮะ
ปาก
ทีนี้มันมีเรื่องของ กฎหมายสูงสุดคือกฎหมายที่ มั่นคงและปลอดภัยเคารพสิทธิเสรีภาพของประชาชน โดยหลักของ uh, the rule of law นะฮะ
You also
นะ the safety
you said
of the people
beautiful.
in the supreme law
Oh.
กฎหมายที่มันสูงสุดหรือกฎหมายที่มีคุณคุณค่าสูงสุดหรือสิ่งที่
<laughs> ดูดิเก็บ
ได้รับการยอมรับนับถือคือกฎหมายที่เคารพสิทธิเสรีภาพของประชาชนเป็นหลัก
เก็บ เก็บคือแบบนี้ ดู
พ่อขออีกสักสิบนาทีได้ไหมลูก ได้ไหม ได้ไหมครับ อ่ะเป็นไปนั่งไปนั่งรอก่อน
เฮ้ย คนอื่นเขากินข้าวแล้วนะ
โอเค นะ
พ่อยังไม่กินอีกเลย
ดังนั้นเนี่ย กฎหมายใดที่ออกมารอนสิทธิ์หรือมีการบังคับใช้จนเกินเกินเขต นะครับก็จะนำไปสู่เรื่องของการที่ถูก โต้เถียงเพิกถอนได้ ถ้าประเทศนั้นเป็นระบบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบ
ใครอ่ะ
แต่ถ้าไม่สมบูรณ์แบบก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการที่ นะว่ากันไป <laughs> ไม่ไม่อยากจะเข้าล่วงอะไรของใครมากนะยิ่งเข้าล่วงมากเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้เช่นเดียวกัน อ่ะก็ติดตามดูนะครับวันนี้แม่ไม่มีสมาธิในการจัดรายการ มีตัวแสบนั่งอยู่ข้างๆนะก็เลยทำให้
มีหมี มีหมีนั่งกับหนู
อ่ะวันนี้ก็สรุปสองเรื่องสามเรื่องนะครับคือเรื่องของอ่า การตั้ง สภาพร้ายแรงนะครับตั้งกรรมการก็สภาพร้ายแรง นะครับเรื่องของการเยียวยาแปดปีแล้วทำไมไม่บรรลุหรือไม่มีผลคำสั่งวินัยไม่ร้ายแรงทำให้เกิดการปัญหาการกระทบสิทธิ์แล้วก็กตรก็ไม่เยียวยาพอไม่เยียวยาก็มีผลกระทบต่อการที่จะถูกฟ้องร้องคดีกันต่อไปและก็เรียกค่าเสียหายต่อไปนะฮะ แล้วก็เรื่องของอะไรอีกนะ นะครับเรื่องของม็อบวันพรุ่งนี้ต้องติดตามดูหลังจากที่สถานการณ์ตอนนี้ นะครับมันเริ่มเขม็นเกลียวแล้วก็มีการบังคับใช้กฎหมายที่ค่อนข้างที่จะเข้มงวด นะฮะ ปัญหาที่ตามมาก็คือกฎหมายที่สูงสุดกฎหมายที่สมบูรณ์แบบที่สุด นะฮะคือกฎหมายที่เคารพสิทธิเสรีภาพของประชาชนแต่ถ้ากฎหมายใดเป็นลักษณะการบังคับใช้เชิง นะครับคุกคามข่มขู่หรือนำความผิดเหล่านั้น นะฮะไปปิดปากนะครับไปสแลปต่อประชาชนเมื่อไหร่ก็จะเป็นการนำไปสู่เรื่องของการ ฟ้องเรียกค่าเสียหายเพิกถอนคำสั่งและก็ นำไปฟ้องสู่หนึ่งห้าเจ็ดกันต่อไปโอ้ยลุงตุงนังนะครับเรื่องนี้ประเทศนี้ยังอยู่อีกยาวนะครับมันยังไม่จบไม่สิ้นเช่นเดียวกันนะครับก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายเช่นเดียวกันนะครับเจ้าที่รัฐเราก็ใช้ อำนาจหน้าที่นะครับภายใต้กรอบของกฎหมายกำหนดม็อบเองก็ต้องเคารพเรื่องของสิทธิ นะครับเรื่องของ สิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่นด้วยนะครับแล้วก็ ถ้ายิ่งผิดกฎหมายเยอะนะฮะอนาคตก็หน้า นะท่านเองก็ นะ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของอนาคตได้แต่ถ้าท่านชนะคดีนะครับถ้าชนะแล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนประเทศได้ท่านไม่ต้องกลัว นะท่านเลือกผมไปเป็นสสรสักคนหนึ่ง ผมจะไปร่างรัฐเอ่อไปประเด็นเสนอประเด็นเรื่องของการลบทะเบียนประวัติ นะครับในรัฐธรรมนูญเลยนะฮะเพื่อปลดแอกให้กับทางด้านของพวกท่านนะฮะ <laughs> อันนี้หาเสียงไว้ล่วงหน้าเลยใช่ไหมนี่เอาโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับร่วมสนับสนุนร่วมดูเน็ตช่องดรชาด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาจนเร็วเกินไปและก็ขอบคุณไปยังทางด้านของเกษตรแปรรูปภายใต้แบรนด์ของไร่ดรชานะครับมะขามแช่อิ่มตอนนี้เข้าโครงการคนละครึ่งนะครับ ไร้เม็ดกิโลละสองร้อยนะครับท่านจ่ายเพียงร้อยเดียวรัฐช่วยร้อยหนึ่ง แช่อิ่มมีเม็ด ร้อยห้าสิบบาทท่าน จ่ายเพียงเจ็ดสิบห้าบาท
ทำไมพ่อไม่ใช้
รัฐช่วยเจ็ดสิบห้าบาท อีกสองวันนะฮะเจอผมที่ไหน ยิงกันที่นั่นเลยฮะยิงอะไรฮะ ยิงรหัสสแกนรหัสนะครับ คนละครึ่งเช่นเดียวกันอ่ะมาลาท่านผู้ฟังก่อนมาข้างหน้าแล้ว โอ้โหนี่เป็นอย่างเงี้ยท่านผู้ฟัง คืออุตส่าห์หลอกให้ไปวิ่งเล่นข้างล่างแล้วอ่ะ นะอ่ะสวัสดีกันหน่อยนะ
จบหรือยัง
จะจบแล้วจะลาแล้ว อ้าวสวัสดีก่อนคร
สัวัสดีครับบ๊ายบาย
บ เออ bye bye จะมาช่วยพ่อ
เฮ้ยตาพ่อเป็นวงรี
ครับผม นี่ไงเพราะมันมีนี่มันมีนั่นอยู่ไงลูกเพราะมัน
มีอะไรอ่ะ
มันมีไอ้วงกลมเนี่ยไอ้มีหลอดไฟอยู่ก็เลยทำให้
ขอใส่ด้วย
อ่ะพอแล้วนะครับวันนี้ จัดรายการไม่มีความสุขเลยครับมีตัวแสบนั่งอยู่ข้าง เอามาอยู่ข้างหน้าดิ
เฮ้ยมี
มีวงไหม
หนูจะมีนะมีไหมอ่ะ ข้างหนูมีไหมอ่ะเฮ้ยมี
มีไหม
มี
อืมอ่าโอเคนะ
หนูอยากได้เหมือนอะ
ไม่หนูยังไม่อยู่ยังไม่สายตาสั้นนะ
อยากได้
อ่าโอเคลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะปิดปากให้ดีเลยจะไม่ยอมให้เข้ามายุ่งเลยนะฮะอ่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวล้มเอาเอาเอา อ่ะโอเคครับ เป็นซะอย่างนี้เลยท่าน <laughs> นี่จัดรายการยังเป็นอย่างนี้เลย นะ
ตาหนูบอดหรือเปล่าเนี่ย
จะบอดแน่เลยนะถ้าหนูใส่แว่นอย่างนี้โอเคนะครับลาแล้วครับบ๊ายบาย
อยากเป็นวงดีจัง
ย้ำเตือนครับ ชาลอ ไอ้หนุ่มหน้ามน คน ประโคนใจ น้ำใจงามน้ำไฟรอ ชาลอชา ชาลอชา น้ำชาลอชา ชาลอชา น้ำชาลอชา เส้นทางชีวิต สองมือลิขิตมา สู้กับโชคชะตา สมญานามตามลำลือ เรื่องราวดีๆ ให้น้องพี่ได้ปรึกษา ทางด้านกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเอาเปรียบเรา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ไอ้หนุ่มหน้ามน คน อีสานใต้ ไม่เคยทอดทิ้งใคร จำชื่อผมไว้ด็อกเตอร์ชาลอ ชาลอชาลอด็อกเตอร์ชาลอชาลอ ด็อกเตอร์ชาลอชาลอ ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอ ชา